สวัสดีครับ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 ขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรา ไม่ได้เจอไลฟ์สดกันนานนะฮะโอเค พอดีตอนนี้หมดจากโควิดก็กลับไป ทำงานปกติแล้วนะครับเวลาที่จะมาเจอก็ค่อนข้างน้อย โอเคมาแล้วนะครับ เชื่อมต่อได้แล้วโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหลายๆคนนะฮะ ได้ยินเสียงชัดเนาะสวัสดีครับ โอกาสที่จะคุยกันค่อนข้างน้อยนะพอดี ยังอยู่สนามบินพิษณุโลกนะฮะมาถ่ายงานอยู่นะครับแล้วกำลังจะเดินทางกลับแต่ว่า ก็ได้ข่าวเรื่องของประกันสังคมนะฮะเอาน้อยสวัสดีครับสวัสดีหลายๆคนนะฮะอันนี้เป็นประโยชน์แล้วก็แชร์ได้นะเสียงชัดเจนนะครับ คือเมื่อวานมันมีข่าวข่าวหนึ่งนะฮะคือข่าวของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะ หม่อมเต่านะครับหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล บอกว่าจะมีการช่วยเหลือ มาตรา 33 ก็คือกลุ่มที่มีประกันตนหรือว่าประกันสังคมมาตรา 33 นะครับให้ได้รับเงินเยียวยา 15000 บาท 15,000 บาทก็คือ 5,000 5,000 5,000 เป็นเวลา 3 เดือนนะฮะ คนก็สอบถามกันเยอะครับสอบถามกันเยอะพอดีผมเข้าป่าเพิ่งออกมานะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขที่หม่อมเต่าแถลงเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 68,000 คน ผมฟังตอนแรกก็ยังเอะใจอยู่ฮะว่าเอ๊ะประกันสังคมมัน 68,000 กว่าคนเนี่ยมันคือกลุ่มไหนมันอะไรยังไงนะครับ วันนี้ก็พยายามจะสอบถามแหล่งข่าวหลายๆคนนะฮะให้ช่วยอธิบายให้หน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือยังไงมันคือ การเชื่อมต่อสัญญาณค่อนข้างต่ำนะฮะโอเค โอเคได้ยินนะฮะพอดีสนามบิน ไม่รู้เหมือนกันสัญญาณอะไรหายเนาะสนามบินพิษณุโลกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อนะฮะหลายคนก็ถามว่ากลุ่มที่มีการช่วยเหลือมาตรา 33 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 68,000 คนเนี่ยมันคือกลุ่มไหนมันคือใครกันบ้างแล้วทำไมมันไม่กลายเป็นกลุ่มมาตรา 33 ทั้งหมดนะฮะ อธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้มันคงต้องมีชาร์ตเนาะซึ่ง ผมก็ไม่มีกระดาษนะพยายามจะหากระดาษมาให้ ปึ๊บ ได้กระดาษมาแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับ เราต้องมาอธิบายให้ฟังนะครับคือจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับ เราไม่ทิ้งกันเนี่ยมันมี จะเป็นช่องว่างคือ33 39และ40อันนี้มาตรานะครับ มาตราที่สวัสดีครับสวัสดีครับมาตราที่จะได้รับการเยียวยาก่อนก็คือ ผู้ประกันตนมาตรา39และผู้ประกันตนขออนุญาตถ้ามันกลับหัวนะผู้ประกันตนมาตรา39ผู้ประกันตนมาตรา40ถูกไหมครับเขาก็จะได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน ถูกไหมครับ สวัสดีครับเราไม่ทิ้งกันจะให้ช่วยเหลือคือ39กับ40ทีนี้มาตรา33ที่เขาพูดถึงที่มีการเยียวยาล่าสุดเนี่ย นี่มาตรา33เนี่ยเยียวยาล่าสุดคืออะไรเยียวยาล่าสุดคืออะไรมาตรา33ที่มีการพูดการเยียวยาล่าสุดผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้คำว่าตกหล่นจากการช่วยเหลือ ตัวเลขเลยอยู่ที่ประมาณ 68,000 คนคำว่าตกหล่นจากการช่วยเหลือคืออะไรจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้เราบอกว่าอันนี้เรากลับมาคุยกันที่มาตรา33แล้วนะ ผู้ประกันตนมาตรา33แล้วนะครับเราจะเข้าเรื่องแล้วนะครับผู้ประกันตนมาตรา33ที่กำลังมีการคุยกันอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาคือกลุ่มไหนเขาคือใครเขาคืออะไรกันยังไงกันบ้างมาตรา33กลุ่มนี้ถ้ามีข้อแม้มาถ้าคุณตกงาน เป็นมาตรา33ที่ตกงาน ในช่วงโควิดนะตกงานในช่วงโควิดแล้วคุณ จ่ายประกันสังคมก็คือ มีคนชอบถามมาเยอะจ่ายประกันสังคม6เดือนไปแล้วทำงานเกิน6เดือนจ่ายประกันสังคมไปแล้วถ้าคุณตกงานคุณก็จะ ได้รับการ ช่วยเหลือจาก ประกันสังคมถูกไหม ทีนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่งก็คือมาตรา33นี่แหละแต่ว่าทำงาน สวัสดีครับมีแต่สวัสดีนะโอเคสวัสดีครับ ทำงานไม่ถึง6เดือนแล้วคุณตกงานคือจ่ายประกันสังคมไม่ถึง6เดือน ถูกไหมกลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าตกหล่น นี่ฮะเรากำลังจะเข้าเรื่องแล้วนะครับที่บอกตัวเลข 68,000 คนคือใครตัวเลข 68,000 คนเนี่ยเสียงเบามากๆอ้าวเวรกรรม เสียงเบาไปเหรอนี่ก็เร่งสุดแล้วนะปึ้งปึ้งปึ้งโอเค แล้วสนามบินไม่ค่อยมีสัญญาณหรือ โอเคเสียงชัดอยู่นะครับเสียงชัดอยู่นะ โอเคไหมเสียงชัดอยู่ไหม โอเค อ่ะกลับมาครับกลับมานะกลับมาที่ เรื่องเดิมคือมาตรา33ถ้าคุณจ่ายประกันตนเกิน6เดือนไปแล้ว คุณตกงานในช่วงโควิดคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคมถูกไหม ไปแจ้งเรื่องไปแจ้งชื่ออะไรยังไงก็ว่ากันไปกลุ่มที่ตกหล่นที่ได้รับการเยียวยากลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่ทำงานไม่ถึง คือจ่ายประกันตนไม่ถึง6เดือนนะครับจ่ายประกันตนไม่ถึง6เดือน ถูกไหมฮะหลายคนชอบถามว่าเอ๊ะแล้วประกันตนไม่ถึง6เดือนจะไปเราไม่ทิ้งกันกลุ่มนี้เนี่ยจะไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันก็คือมาตรา39กับ40ที่เขาเยียวยาไปแล้วกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่ตกหล่นเนี่ย จ่ายประกันตนไม่ถึง6เดือนเนี่ย ชัดนะโอเคจ่ายประกันตนไม่ถึง6เดือนเนี่ยแล้วไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ปรากฏว่าเราไม่ทิ้งกันก็บอกว่าเฮ้ย คุณมีประกันสังคมมาตรา33นี่ คุณก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 15,000 จากเราไม่ทิ้งกัน ทีนี้กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มตรงกลางเนี่ย จะไป 6 เดือนเพื่อรับเงินเยียวยา เนี่ย กับกลุ่มที่ก็บอกว่ามีประกันสังคม6เดือนไปแล้วเนี่ยจากประกันสังคม ผลปรากฏว่า กลุ่มนี้ก็บอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยก็ยังจ่ายเงินไม่ถึงมิฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะไม่ได้รับการเยียวยาจากประกันสังคมเหมือนกัน นี่แหละครับกลุ่มนี้แหละฮะกลุ่มที่ได้รับการเยียวยาหรือได้รับการช่วยเหลือเป็นกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่จ่ายประกันสังคม ไม่ถึง6เดือนครับ นั่นก็คือตัวเลข 68,000 6.8 นี่นะฮะ กลุ่มนี้ครับที่หม่อมเต่าอธิบายเมื่อวานก็คือตัวเลข 6.8 ที่จะได้รับการช่วยเหลือก็คือกลุ่มที่จ่ายประกันสังคมไม่ถึง6เดือนแล้วก็ไปเราไม่ทิ้งกันไม่ได้เพราะเราไม่ทิ้งกันก็บอกคุณไม่ใช่เพราะคุณมีประกันสังคม กลุ่มนี้จะไปทางประกันสังคมก็บอกประกันสังคมก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้เพราะคุณจ่ายไม่ถึง6เดือนกลุ่มนี้คือกลุ่มตกหล่นรายชื่อมีทั้งหมด 68,000 คนนะครับ นี่ครับรายชื่อมีทั้งหมด 68,000 คน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่หม่อมเต่าอธิบายเมื่อวานว่าจะได้รับเงิน 15,000 บาทเหมือนกันในการเยียวยา โอเคนะ ต้องตกงานนะครับต้องตกงาน ต้องตกงานนะครับเขามีข้อแม้ซึ่งอ่ะอันเนี้ยผมอธิบายเข้าใจแล้วนะว่า กลุ่มที่ 68,000 คนคือกลุ่มไหนถูกไหมฮะโอเคเข้าใจด้วยตรงกันนะอธิบายง่ายๆเข้าใจตรงกันคือกลุ่มนี้ฮะ กลุ่มที่เขาบอกว่าไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยเมื่อวานนี้หม่อมเต่าก็มีการแถลงบอกว่าก็ไปคุยกับทางคลังแล้วทางคลังก็โอเคจะสรรงบประมาณ จากเงินกู้มาช่วยเหลือกลุ่มนี้ 6.8 หมื่นคนจริงๆตัวเลขเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแต่มันอยู่ราวๆประมาณ 60,000 กว่าคนนี่แหละฮะตัวเลขก็ยังสวิงกันไปมานะครับแต่ว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยาเท่ากันกับเราไม่ทิ้งกันก็คือ 15,000 บาทนี่ฮะกลุ่มนี้นะครับ 15,000 บาททีนี้มีคำถามต่อครับ ชัดเจนนะโอเคอธิบายให้ชัดเจนช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าบางคนถามมาเยอะ ผมตอบให้ไม่ได้ใน inbox นะครับเพราะว่ามันเพิ่งออกจากป่ามานะถูกไหมฮะ นี่ครับ ตกงานช่วงโควิดนะครับ หรือว่าหยุดงานหรือตกงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยน่าจะเป็นตกงานนะครับ 68,000 คนที่ได้รับผลกระทบ นี่ครับ คุณจะได้รับการเยียวยาต่อไปทีนี้ถามต่อว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยหนึ่งตัวเลขทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ตัวเลขอยู่ที่ราวๆประมาณ60,000 กว่าจริงๆมัน 59,000 แต่มันตีไป 60,000 กว่าเพราะไม่รู้ว่าเขาตัดเมื่อไหร่ตัดสิ้นสุดวันไหนรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะ รายละเอียดตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่า1จะต้องลงทะเบียนหรือเปล่า2คือมีรายชื่ออยู่แล้วไหมแล้วจะต้องเป็นยังไงเพราะอะไรถึงยังให้รายละเอียดไม่ได้เนื่องจากว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับขั้นตอนเนี้ย คือตามข่าวเนี่ยคือแถลงมาบอกว่าอีก10วันก็น่าจะได้เงินอีก10วันก็น่าจะได้เงินซึ่งในความรู้สึกของผม ผมว่า10วันถ้าจะได้เงินนั่นก็คือว่าใช้เทคนิคพิเศษมากกว่าที่คนกลุ่มนี้จะได้เงินเพราะอะไรเพราะ ตามหลักการนะครับตามหลักการเมื่อวานนี้ ก็คือ แรงงานคุยกับ ขออนุญาตผมใส่หูได้ไหมอ่ะเพราะว่าผมไม่ถนัดมันต้องเขียน ขออนุญาตนะ นี่ตามแหล่งข่าวอธิบายได้ว่าตามหลักการก็คือว่าเมื่อวานกระทรวงแรงงานคุยกับกระทรวงการคลัง ถูกไหมฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเยียวยา 6.8 หมื่นคน เราจะเยียวยา 6.8 หมื่นคนทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างลองฟังกันให้ดีนะครับผมก็ จดมาในกระดาษทิชชู่นะแหล่งข่าวอธิบายเรื่องนี้เนี่ยนะฮะตามลำดับขั้นตอนก็คือว่าตอนนี้ ทุกอย่าง ส่งไปที่กระทรวงการคลัง แล้วเรื่องเมื่อวานอยู่ตรงนี้คือที่สภาพัฒน์ครับ สภาพัฒน์เนี่ยเป็นเลขาครับ โอเคนะคลังกับแรงงานคุยกันแล้วสภาพัฒน์ก็โอเคว่าเราจะช่วยเหลือ 6.8 หมื่นคนถูกไหมครับแล้วขั้นตอนต่อไปนี่นะฮะมันจะต้องส่งไปที่ อนุกรรมการกลั่นกรองก่อนครับ มันจะต้องส่งไปที่อนุกรรมการกลั่นกรองการใช้งบประมาณเงินกู้ ถูกไหมฮะส่งไปที่อนุกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้จากอนุกรรมการเสร็จปั๊บก็ส่งเข้า ที่ประชุมเรื่องของ เงินกู้ชุดใหญ่ จากเงินกู้ชุดใหญ่คุณจะต้องส่งใครคุณก็จะต้องส่ง เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ โอเคคุณจะต้องส่งคณะกรรมการเยียวยา แล้วส่งครม.ต่อคุณดูขั้นตอนครับ คุณดูขั้นตอนครับนี่ฮะเมื่อวานที่รัฐมนตรีแถลงเนี่ยมันยังอยู่แค่กระทรวงการคลังนี่เลยฮะ อยู่ต้นแถวอยู่เลยฮะ ที่รัฐมนตรีแถลงเนี่ยว่าคุยกับแรงงานคุยกับคลังแรงงานคุยกับคลังเรียบร้อยแล้ว แล้วได้รับเงินคุณดูฮะอยู่ต้นทางแล้วคุณคิดว่า10วันเนี่ยคุณจะได้เงินเหรอครับ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะมากนะฮะขั้นตอนมันเยอะมากนั่นหมายความว่าจะต้องส่งไปที่สภาคุยกับสภาพัฒน์เสร็จแล้วส่งไปอนุกรรมการกลั่นกรองส่งเข้าคณะกรรมการชุดใหญ่คณะกรรมการกลั่นกรองชุดใหญ่ส่งเข้าคณะกรรมการเยียวยาแล้วจะถึงส่งไปที่ครม.นะฮะ ผมว่า10วันกลุ่มนี้ก็ ถ้าเร็วสุดก็ได้ตังค์ก็ดีใจด้วยแต่ถ้า ไม่ได้ตังค์เนี่ยขออภัยนะฮะซึ่งผมในความรู้สึกผมเนี่ยคิดว่าเงิน น่าจะอีกนานนะฮะสำหรับกลุ่มนี้แล้ว ต้องลงทะเบียนไหมหลักการยังไงเนี่ยมันยังไม่ออกมาครับเพราะว่ามันยังแค่อยู่ต้นน้ำอยู่เลยถูกไหม มันอยู่ต้นน้ำอยู่เลยอยู่ตรงนี้อยู่เลยแล้วคุณอยู่ปลายน้ำตรงนี้จะหมดกระดาษผมอยู่แล้วแล้วคุณอยู่ปลายน้ำตรงนี้คุณคิดว่าระยะทางจากตรงนี้ไปเนี่ย10 วันเหรอฮะมันไม่มีทางหรอก อ่ะจะใช้เทคนิคพิเศษมันอาจจะทำได้แหละเข้าครม.แล้วอนุมัติเลยก็เดี๋ยวเข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะเข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้เนี่ยคุณอยู่ปลายน้ำครับมิฉะนั้นคน 6.8 หมื่นคน จะถามผมว่าได้เงินยังไงลงทะเบียนหรือเปล่าผมว่าเขามีรายชื่ออยู่แล้วนะฮะเขามีรายชื่ออยู่แล้วแล้วต้องติดต่ออะไรยังไงขั้นตอนตรงนี้ยังอีกยาวไกลครับ นะโอเคนะเคลียร์นะครับทุกคนเคลียร์นะถูกไหม เอาเป็นว่า 6.8 หมื่นคนที่กระทรวงแรงงานจะเยียวยา ก็คือคนที่ จ่ายเงินประกันสังคมไม่ถึง6เดือนจะไปเราไม่ทิ้งกันเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยมีประกันสังคม ไม่ได้รับเงินเยียวยา ถูกไหมฮะพอกลุ่มนี้จะไปประกันสังคม ประกันสังคมบอกเฮ้ยยังจ่ายเงินไม่ครบนี่คุณยังไม่ได้ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วคนกลุ่มนี้ก็คือตัวเลขกลมๆ 6.8 หมื่นคนจะได้รับการเยียวยา 15,000 บาทถ้าจะถามว่าได้เงินเมื่อไหร่ผมว่าอีกนานเพราะยังเป็นเรื่องต้นเรื่องอยู่เลยนะฮะกว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.เนี่ยผมว่าอีกยาวนานมาก อาจจะเร็วที่สุดแหละถ้ามีข่าวผมจะบอกให้ ถูกไหมฮะอันนี้คือ 6.8 หมื่นคนส่วนบางคนบอกว่าแล้วมาตรา 33 ช่วยอะไร ยังมองไม่เห็นทาง อาจจะพูดตรงๆมาตรา 33 เนี่ยยังมองมาตรา 33 ที่เข้าตามหลักเกณฑ์ทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ตกงานด้วยไม่ได้อะไรด้วยก็ ยังไม่มีมาตรการมานะครับ อ่ะพูดถึงกลุ่มเปราะบางก็ผมบอกไปแล้วไงครับว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยเงินเนี่ยมันเข้า20กรกฎาคมคุณก็ไปเอาข้อมูลจากเพจไหนอะไรกันมาก็ไม่รู้ แล้วก็เอาเพจนั้นมาถามผมซึ่งผมก็บอกว่าก็ผมบอก20อ่ะให้ผมไปรองรับไอ้เพจนั้นนะผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาเอาจากไหนมาถูกไหมฮะ เงินจากกลุ่มเปราะบางเนี่ย20กรกฎาคมไปแล้วด้วยนะ20กรกฎาคมไปแล้ว มันจะทยอยทยอยนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางคุณต้องรอก่อน รอ20ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะครับส่วนบัตรคนจนที่หลายๆคนบอกว่าเอ้าทำไมมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้เลยคุณอาจจะดูรายชื่อเนี่ยไปอยู่กลุ่มเปราะบางก็ได้ คืออธิบายเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินกลุ่มเปราะบางเนี่ยจะต้องได้ก่อนไอ้กลุ่มเปราะบางเนี่ยจะต้องจ่ายให้คุณก่อนด้วยซ้ำเอาอ้อหวัดดีแต่เผอิญมันมีบัตรคนจนแทรกมาก่อน มันก็เลยเกิดการทับซ้อนของชื่อกันอยู่ ถ้าเป็นไปตามขั้นตอนนะถ้าจ่ายกลุ่มเปราะบางก่อนแล้วมาจ่ายคนจนนะมันจะไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้คือดันมีคนจนแทรกมาก่อนแล้วค่อยมีกลุ่มเปราะบางมันก็เลยมีปัญหา กลุ่มเปราะบางคุณจะลงทะเบียนไม่ต้องลงทะเบียนครับเพราะมีรายชื่ออยู่แล้ว ถูกไหมฮะ นะ ผมอธิบายเข้าใจแบบง่ายๆฝากแชร์ให้ทุกคนเข้าใจด้วยเพราะตอนนี้ทุกคนก็ยังเข้าใจว่ามาตรา33ได้เงินทุกคนไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ อธิบาย ให้ฟังง่ายๆ ไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้ 6.8 หมื่นคนคือตัวเลขกลมๆได้เงินเมื่อไหร่ไม่รู้ พอสมควรครับ เงิน55ปีมันผมบอกไปตั้งแต่ต้นการโควิดแล้วนะครับว่ามันเอามาใช้ไม่ได้นะครับ นะเห็นใจครับเห็นใจ ป.1 ถึงป.6 ผมก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วเหมือนกันนะครับว่าผมไม่เคยพูดเลยแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม ก็ถามผมมาทุกวันทุกวันทุกวันผมเข้าใจแหละฮะอ่านไปดูเพจอื่นๆมาแหละผมก็อธิบายแล้วนะฮะ นะ ฝากยังไงฝากแชร์ด้วยเพราะเดี๋ยว พอดีผมอยู่สนามบินนะครับต้องเดินทางกลับไปทำงานนะครับ เยียวยาที่ร้องทุกข์เนี่ยตอนนี้กระทรวงคลังเนี่ยกำลังค่อยๆนะฮะ ค่อยๆตรวจสอบอยู่26วัน26วันก็คือทำงานจ่ายเงินไม่ถึง26วัน ถูกไหมฮะ คนที่อุทธรณ์เยียวยาเกษตร ตรวจสอบช้าจังก็ต้องถามกระทรวงเกษตรนะครับผมก็พยายามถามไปนะเขาก็บอกว่าพยายามจะตอบให้อยู่ นะครับ ต้องลงทะเบียนใหม่ไหมอะไรยังไงอันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะฮะเพราะว่ายังเป็นคุยกันแค่ต้นน้ำไงยังไม่ถึงปลายน้ำอย่างเราถูกไหมฮะคุยกันแค่ต้นน้ำไงยังไม่ถึงปลายน้ำอย่างเรานะครับ ทำงานไม่ถึง26วันครับ ก็จะมานับเป็นเงินเดือนไม่ได้เพราะฐานเงินเดือนไม่ตรงกันนะครับ คือมาตรา33ที่ตอนนี้เนี่ยทำงานปกติไม่ตกงานแต่ว่ารายได้คุณลดเนี่ยยังไม่มีมาตรการออกมาที่จะช่วยเหลือนะครับ ผมก็ในอนาคตอาจจะมีก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับก็ให้กำลังใจสู้ๆนะครับ สุดท้ายคือบัตรคนจนแต่เยียวยาก็ยังไม่ได้บัตรคนจนเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจแต่ว่าตอนนี้รายชื่อมันทับซ้อนกันอยู่มากนะฮะ นะครับขออนุญาตยังไม่ตอบใน inbox นะครับเพราะว่า inbox มันเยอะมากอะผมอยู่ในป่าไม่มีสัญญาณผมก็ตอบลำบากนะครับ ก็ผมก็บอกแล้วไงเด็กป.1 ถึงป.6 มันไม่เคยมีข่าวนี้มันเป็นข้อเสนอของสสครม.ไม่เคยอนุมัติไม่เคยมีเรื่องศึกษาธิการก็ไม่เคยส่งเรื่องไปครม.ไม่เคยเห็นตรงนี้เลยเป็นข้อเสนอของพี่เทพไทยเสนพงศ์ คุณก็เอาไปลือไปแชร์กันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมอธิบายแล้วตั้งแต่รอบแรกๆว่าอันนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับมันไม่มีทางเป็นไปได้และกระทรวงศึกษาธิการเขามีนโยบายคือเรียนฟรีครับ มันก็เลยจะไปขัดกันตรงนี้เขาจะมาช่วยได้ยังไงครับ ถูกไหมฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เนี่ยทุกคนก็เด็กป.1 ถึงป.6 ม.6 ไม่มีครับ ไม่เคยมีตัวนี้เลย ทำไมไม่ช่วยทุกคนคุณครับช่วยทุกคนคงไม่ไหวครับเงินเราไม่มีครับตอนนี้เราต้องไปกู้เงินมา นี่หัวโต30ปีนะครับคุณมันก็ต้องค่อยๆทยอยมาตรการต่างๆมานะครับ บัตรคนจนยังไม่เข้าอาจจะไปอยู่กลุ่มเปราะบางนะครับ นะ ถูกไหมฮะ โอเคเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียงดังไม่ได้ผมอยู่ร้านกาแฟผมมาใช้สถานที่เขาอยู่นะครับยังไงผมฝากแชร์ให้ทุกๆคนด้วยนะครับก็ดีใจกับกลุ่มที่ได้รับการเยียวยากลุ่มต่อไป 6.8 หมื่นคนนะครับส่วนกลุ่มคนที่ ยังไม่ได้รับการเยียวยาผมจะพยายามจะถามให้นะครับแต่บางทีมันกลับไปทำงานปกติเนาะไปอยู่ในป่าเข้าป่าแล้วมันอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ผมพยายามจะรีเช็คข้อมูลให้ได้มากที่สุดเนื่องจากว่ามันมีข่าวปลอมเยอะฮะเข้าใจทุกคนฮะข่าวปลอมเพจปลอม YouTube ปลอมพูดเรื่องผิดผิดถูกถูกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมต้องก็พยายามขอเช็คข้อมูลก่อน ไปยื่นเรื่องที่ธนาคารเรื่องยังอยู่ที่คลังอยู่เลยครับ กลุ่มตกหล่นคืออะไรครับกลุ่มตกหล่น ทำไมถึงไม่มีย้อนหลังเขียนมาสั้นขนาดนี้ไม่ทราบครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมเรื่องของอุดหนุนเด็กไม่มีย้อนหลังเรามีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับมิฉะนั้นก็ได้เดือนนี้ไปก่อนนะครับ ได้เดือนนี้ไปก่อนเนาะ นะครับอันนี้ผมพยายามจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเพื่อจะได้ให้ทุกคนแบบว่าโอ้โอเคเข้าใจได้ รู้เรื่องว่าที่1 2 3 4 5 7 8 9 10เนี่ยเรื่องราวมันเป็นมาแบบนี้ เราจะได้โอเคอธิบายให้คนอื่นฟังได้ง่ายขึ้น ก็หรือไม่งั้นก็แชร์ไปก็ได้ครับแชร์ไปให้ทุกคนได้ฟังว่าอ๋อกลุ่มที่ช่วยเหลือเป็นตรงนี้เหลืออะไรกลุ่มไหนยังไงบ้างนะครับ บางวันอาจจะทำชาร์ตมาให้นะแต่ว่า บางทีผมออกมา ใช่เห็นด้วยครับมาตรา33น่าสงสารที่สุดถูกต้องครับก็ต้องสู้ต่อนะฮะ ใช่ครับบัตรคนจนมาตรา33ก็ช่วยไปได้ครับ นะพี่ส้มสวัสดีครับพี่ส้ม แม่ได้รอบเดียวค่ะ 15,000 ยินดีด้วยครับ นะ โอเควันนี้เข้าใจกระจ่างแล้วนะกระจ่างแล้วนะฮะ เสียงเบาจังจริงๆเสียงปกติครับแต่ผมเสียงดังมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเรานั่งอยู่ร้านกาแฟเขาเนี่ยคนโต้งข้างเขาด่าเอานะฮะ ถูกไหมครับ ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มคลายล็อกนะครับสิ่งที่ต้องคลายล็อกก็คือว่า สู้ทุกคนครับ สู้ๆครับ เงินอสมทำไมยังไม่ได้คะเงินอสมคือเงินอะไรครับอสมเป็นจิตอาสาครับ เงินเดือนไม่มี มีแต่เขาเรียกว่าอะไรนะเงินช่วยเหลือแต่ละเดือนเดี๋ยวผมถามให้แล้วกัน ไม่มีครับใครเขาไปแชร์ครับได้เพิ่มอีก1เดือนครับเยียวยาได้แค่3เดือนก็พอแล้วครับ เยียวยาได้แค่3เดือนครับรัฐบาลก็บอกแล้วว่าเยียวยา3เดือนไม่มีอีก1เดือนอีก1เดือนตามพรกครับ เพราะตอนนี้มันเริ่มคลายล็อกแล้วครับ นะ โอเคนะ พยายามจะตอบให้ได้ครบทุกคนนะฮะแต่ว่า มันทำงานปกติแล้วผมจะนั่งตอบลำบากแต่ว่าถ้ามีเรื่องที่แบบผมเช็คข้อมูลที่มันเท็จจริงแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสวัสดีทุกคนครับแล้วก็ ฝากแชร์ข้อมูลนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งตอบอีกแต่ทีนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือมีความคืบหน้าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นะโอเคนะขออนุญาตกลับกรุงเทพแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆครับยังไงดีอะหัวใจเอาทำอย่างนี้สิสู้ๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ